พริกกับกระเทียมใส่ลงไปเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับแป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าวอีกแล้วนะครับ กับข้าวมื้อนี้ง่ายๆเลยนะครับวันนี้จะเป็นฟักนะครับ ฟักขาวฟักเขียวอะไรของเรานี่แหละนะครับ ประมาณครึ่งกิโลเรามาปอกนะครับซอยเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ แนะนำว่าให้ซอยนะครับอย่าไปขูดเพราะถ้าขูดแล้วเดี๋ยวเวลาผัดแล้วเขาจะ เละนะครับไม่น่ากินนะครับ วันนี้เราจะผัดไข่ นะครับฟักเราก็ประมาณครึ่งกิโล ส่วนไข่วันนี้ผมใช้หก นะครับ จะมากกว่านี้น้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับแล้วก็มีกระเทียมสับหยาบๆเอาไว้ <coughs> นะครับ วันนี้เมนูเราก็คือ ไข่ผัดฟักหรือว่าฟักผัดไข่ นะครับไอ้ที่เขาชอบมามาพูดกันเร็วๆนะครับ เช้ากินไข่ผัดฟักเย็นกินฟักผัดไข่ <laughs> นะครับพูดเร็วๆสักสามคำก็จะเพี้ยนแล้วครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเครื่องปรุงไม่มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ผัดแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวเหยาะพริกไทยประมาณนี้นะครับ อ้าว อันนี้เราซอยแล้วก็ไปล้างน้ำทำความสะอาดเท่านั้นเอง นะครับเอาละครับ ไปดูไข่ผัด ฟักฟักผัดไข่ <laughs> นะครับคำเดียวก็จะเพี้ยนแล้ว นั่นแหละครับอันดับแรกตั้งน้ำมันก่อนนะครับ แล้วเอาไข่มาทอดมาเจียวกันก่อน นี่นะครับผัด ไข่พอสุกเหลืองๆแล้วก็ตักขึ้น พักเอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับไม่ต้องล้างกระทะนะครับ ใส่น้ำมันเตรียมผัดกันเลย เนี่ยนะครับที่เราต้อง เจียวไข่ก่อนเพราะว่า ฟักเขาจะเป็นน้ำนะครับธรรมชาติของเขา ถ้าเรา ผัดฟักก่อนแล้วตีไข่ลงไปมันจะเป็นน้ำแยะๆนะครับมันจะไม่แห้งดูไม่น่ากิน นั่นแหละครับพอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับ พอกระเทียมเหลืองดีก็ใส่ฟักลงไป นะครับ ผัดจนฟักเขาเริ่มจะใสๆนะครับ เราก็ใส่ไข่ลงไป จากนั้นก็เหยาะ ซีอิ๊วขาว ตามด้วยพริกไทยนะครับ ใส่พริกไทยเยอะๆหอมดี พอ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะครับก็ ดับไฟได้แล้วนะครับ เตรียมรับประทานได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ฟักผัดไข่นะครับหรือจะไข่ผัดฟักนะครับแล้วแต่จะเรียกเลย นะครับกินร้อนๆอร่อยมากนะครับกินกับข้าวต้มก็ได้กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ดีนะครับ รสชาติอร่อยถูกใจนะครับทั้งเด็กทั้งผู้สูงวัยนะครับถ้าเราให้เด็กกินเราก็ไม่ต้องใส่พริกไทยมากหรือไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะครับ ถ้าคนสูงอายุหน่อยใส่พริกไทยเยอะๆชอบนะครับ เอาละครับคลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ